ฮัลโหลสวัสดีครับแบบเกมโดนเรื่องนินเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น Skyblock วันนี้วันนี้คือเราจะเล่นแบบ ผจญภัย โอเค จับก่อน อ่ะเราโหลดเลย เข้า แป๊บนึง โอเค เป็นไง และนี่มัน reset ได้ก็ไม่ต้องทำต่อน่ะ โอเค อือหือ อังกฤษ เอ้ามีไทย โอ้ นั่นด้วย Skyblock เล่นปลากล้วยปะเนี่ย นี่ เอ็มเนี่ย Skyblock ตัดต้นไม้กัน อ๋อสวัสดี ตกลง นี่อะไรเนี่ย อุ้ยดอกไม้ ผิดไหม อ๋อทุบได้ โอเค ถ้าถ้าทุบได้ก็ ก็สบายแล้ว เอานี่กันนี่กัน โอ้โห โอเค เร็ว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 ตัดไหมตัดไหม เดี๋ยวต้องเอาใบไม้ ไม้ไม้ก็ไม่มี นี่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  โอเค มันฟังแล้ว อ๋อ แต่ก็ได้ใบไม้ด้วย เฮ้ย เจ๋ง โอเค เย่ <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย คือต้นไม้ ขอเรียกว่ามันคือต้นไม้กัน นี่ถูกไหม โอ้โห โอเค ที่ครับ ก็คือเอาไม้ เหมือนกัน เย่ เอา ไปนึง โอเค ได้ตัดแล้วก็ได้ต้นไม้ เราทุบก่อน ต้องทุบ ต้องทุบต้องทุบ แล้วต้นไม้นี่ล่ะ ก็คือต้นไม้เต็ม แน่เลย <coughs> แน่เลย โอเค เอา ครับ นี่ ไม่ได้ คืออะไรอะ ขอเรียกว่าขวานกัน โอเคมันคือขวานเราได้ขวานมาแล้ว ใช่ขวานไหมเนี่ย โล มันนี่ขุด โถ เราอ่านไม่ออกนะมันเป็นภาษา ภาษาอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค แล้วอันไหนขวานอะ นี่เหรอ โอ้ขวาน เย่ตัดไม้กันโอ้มืดแล้วเหรอ อุ๊ อุ้ย เดี๋ยวไปแบบ โอเค อ่ะตัดหมดต้นเลย โอเคครับของ โอเคครับของแล้ว อย่ามี monster นะ โอเคต้องต่อบล็อกเข้าไปอีก โอเค ต่อบล็อก บล็อกอันนี้ <laughs> ไป โอ้ตกไปแล้ว ของหายไหมเนี่ย ถ้าของไม่หายก็ใจดีนะแต่ถ้าของหายใจร้ายโอเคของไม่หาย ใจดีจัง ฝุ่น จะ เก็บเก็บเก็บโอเค ต้องต่อบล็อก ทำไมสเปคมัน มันแปลกเนี่ย อ่ะปิดแล้วเนี่ย โอเค นี่ นี่ เตียงน้องก็ยังไม่มี ด้วยนะ โอเค โอเค เย้อะไรอ่ะ โอ้ เอา ไม่ออก มีภาษาไทยไหม มีคุณจะ คุณได้อันนี้อะไร อ๋อ เอาไว้ใส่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 ให้หมด ใส่ใส่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อใส่ได้ใส่ได้ เราดูข้างหลังหน่อย ทุบหิน นี่คือดอกไม้อ่ะ เห็นไหม แกะ โอเค เอา flower หายไปไหน มันคือดอกไม้ มีการรับรางวัลไหมอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ มันคือแบบการรับรางวัล สักอย่างหนึ่ง โอเค นี่นี่นี่ เดี๋ยว ดอกไม้ ดอกไม้ที่ขุด เดี๋ยว ดอกไม้หิน โอเค เอ้า ช่วยด้วย ถือถือ นี่อะไร ป้า มันตกลง เอ้า มีเตียงนอนไหมเนี่ย โอ้โห เออ ไม่มีอ่ะ เตียงนอน โอ้ มีเตียงนอน ก็เราไม่ได้นอน หมายถึงในเกมนะ ไม่ใช่ในชีวิตจริง อันนี้เก็บทำไมอะ โอเค เก็บได้ มันคือนี้ ลูกเก็บ โอ้ แค่มาโยนเฉย โอเค นึกว่าอะไร เอาอย่าปังวานดิ โอเค โอ้ต้องต่อบล็อกอีก ต้นไม้เราก็หมดแล้ว เอาที่ขุดดิน ต้องเอาที่ขุดดิน ตัดไปตรงนี้ก็ได้ นี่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 ต้องใช้นี่ ใช้ที่ขุดไม้อะ โอเค ก็ควรตกแต่งสวยงาม เดี๋ยวขอโทษเลยกัน เอ้า ไม่ซื้อครับ ไปนะครับ บาย ต้นไม้ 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 โอเค นึงนึง โอเค เราเอาที่ขุดอะ ที่ขุด แต่แต่เนี่ยไม่ใช่ เอาจะเอาอันนี้ อ๋อ ต้องใช้นี้ ที่ขุด ที่ขุด ขอที่ขุดแบบน่าเกลียดหน่อย ใช่ มันใช่ที่ขุด ชัดเลย มันคือที่ขุด โอ้โห ให้ตาย ขุดแล้วก็ชัดเลย ความจริงแล้วมันคือที่ขุดอะ แต่มันขุดดอกไม้ได้ด้วย ในชีวิตในตอนเป็นในความเป็นจริงอย่าหาทำนะ มันไม่ได้หรอก โอเค ครับเลย เย้ ที่ขุด ที่ขุด แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อคนนี้ โอเค มันคือแบบ โอเค ขุดดิน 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 ต้องรอให้เป็นแบบ เอาเลยดิ เอาเป็นสองส่วนอ่า อ่ะสิบห้า โอเค สิบห้าอันแล้วกัน นี่ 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 โอ้โห ขุด โอเค โอ้ยมืดหมดเลยอ่ะ กี่โมงกี่ยามแล้ว ศูนย์โมง ศูนย์โมงแล้ว อย่าพึ่ง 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 นี่มันในเกม โอเค โอ้ยจนมืดไปหมดเลยอ่ะ มีเตียงด้วยนะ โอเค อุ้ย โอเค นี่ อันนี้ อืม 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 ขอดูเวลากัน ไม่ใช่ ใจต่อบล็อก โอเค เหลือสิบเอ็ดนาที โอเค ได้ ได้ ได้เกียรติมากเลย เฮ้ย โอเค เสียงเบามากเลย เอ้า แค่ไม่ไผ่ อุ้ยก็มันมึนอะ โอเค เอาวัชพืช ยืดแต่มือ โอเค ขอเอา ขอขโมย ขอขโมย ในชีวิตจริงอย่าหาทำ นะ ไม่ดี ใช้ของส่วนตัวเถอะ โอเค นี่ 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 ลำบาก โอเค อ่ะสิบแปดแล้ว มีสิบแปดอัน ต้อง นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว จงไปจับปู อ่ะ อืม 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 เออ เดี๋ยวพี่จะ มาก่อน แล้วถ้าสมมติว่าเดิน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  เดินเอ้ยตก ตกเนี้ย แล้วมีของตรงเนี้ยอืม มันจะเป็นอย่างเงี้ย โอเคมีเทียนเฮ้ย โอ้ เอ๊ะ โอ้ เอาถังน้ำ นี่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  นี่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  เย่ พอแล้ว โอเค ไม่มีตัวหนึ่งไม่มี เออ มีกระบองเพชรนี่ โอ้โห ตาอะไรไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไปไปไป ไม่เอาตาอะไร โอเคมีอะไรหรือเปล่า นะอ้าว อ๋อนี่มันกล่องเดิม เออทุกก่อนเลยแล้วกันเพราะว่า ต้องเป็นอะไรที่จำเป็น แนะนำก็อย่าสนนะ คือแบบ แนะนำก็อย่าสนใน อันเนี้ย อะไรรู้ไหม ดู มันทุบได้ ดูนะ เนี่ยเห็นไหม มันทุบได้ เนี่ยมันกลายเป็นสีขาวไปเลยอ่ะ ไม่ได้อย่าทุบนะ เห็นไหม เฮ้ยทุเรียนโซนด้วย เดี๋ยวว่าแบบเอ๊ะฉันอยากจะเอาแบบฉันอยากเอากล่องเนี่ย คือเอาของไม่ได้ ดูของของแบบ ดูของเบ็ด แบบนะเป็นแบบนะ โอเค ไปไปไป ไปไปได้เราเราห้ามสน โอเคอันนี้อะไรอ่ะ ดูโฆษณา โอเคจัดไป แต่ว่าไม่จะไปอ่ะ โอ้ย ไม่เอาเลย โอ้มันมีต้นไม้อ่ะ มี ทำไรนี้เลยจ้ะ คงเสร็จต้องทำไรป่าเนี่ย ไปไปไป ไปทำไรกัน ทำไร แล้วขอทำปกคลิปนะ โอ้ยนี่ไม่สวยอ่ะ นี่เอาใหม่กัน เดี๋ยวเอาใหม่ถ้าจบแล้วเดี๋ยวทำปกคลิป โอเค เป็นต้นไม้ที่ลอยได้ ความจริงแล้วมันคือในเกม โอเค ผมได้ต้นไม้เยอะเนี่ย โอ้ ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าสนเปล่าแต่สนก็ขออภัยกัน ขออภัยในความไม่สะดวก เอาอะไรดี เออโซนนี้ก็ได้ <laughs> ก็มันมีน้อยอะ โอเค อันนี้ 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 นี่ นี่ โอเค นี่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  เอาสมบูรณ์ อะไรสมบูรณ์เนี่ย ต้นไม้ก็ยังไม่ล้มเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอลอง โอเค ก็น่าจะเป็นอยู่ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะด้วยค่ะเดี๋ยวค่ะ บ๊ายบาย บาย บาย